สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับนั่งคุย Warhammer ครับผมเมื่อคุณเห็นคลิปนี้นะครับผมอัดไว้ตั้งแต่ต้น มิถุนายนนะครับน่าจะได้ลงเกือบสิงหามั้งนะครับก็ขออภัยด้วยจริงๆเดี๋ยวตัวโมเดลของฝั่ง Marine กลางของส่วนตัวก็ ใกล้หมดเต็มทีแล้วที่เราจะเอามานั่งพูดกันได้แต่เดี๋ยวเรามีอะไรที่ยังนั่งคุย Warhammer ได้ต่อเนื่องครับนะถ้าคุณเห็นวันนี้ผมก็กด Space Wolf มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คงมาคุยเรื่อง Space Wolf กันต่อก็นั่นแหละวันนี้เรายังคุยเรื่องกับ Marine กลางอยู่นะครับเพราะยังไงผมเริ่มที่ Marine ยังก็ต้องคุยในส่วนของ Ultramarine ต่อนะครับหรือว่า Space Marine วันนี้เราจะคุยถึง unit ตัวนี้ครับ Primaris Lieutenant บอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวที่ทำใจพูดได้ยากมากๆถามว่าทำไมทำใจพูดยากอะไรขนาดนั้นนะครับต้องบอกว่า กลัวพูดผิดครับตัวมันเองโปรไฟล์อาวุธเยอะมากมันบิวได้หลายบิวมากมันแล้วแต่คนชอบมากๆนะครับซึ่งเดี๋ยว ขอพูดถึงปืนทั้งหมดก่อนแล้วผมจะไปพูดถึงพูดถึง ability พูดถึงปืนอะไรหน้านี้ทั้งหมดก่อนแล้วผมจะพูดถึง war gear แล้วก็การ lead ว่าเอาไป lead อะไรได้คลิปนี้จะนานนิดนึงนะครับโอเค Primaris Lieutenant ครับถ้า คุณงงว่ามันคือตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันคือยศเดียวกับตำแหน่งของไททัสแต่ว่าไททัสเป็น character มันเลยโดนดึงออกไปให้เป็น epic character เป็นไททัสไปเลยแต่ก็ถ้าคุณสงสัยว่าใครคือ Primaris Lieutenant ก็คือตำแหน่งเดียวกับไททัสนั่นแหละนะครับแล้วจริงๆก่อนจะมีตัวไททัสที่หากันง่ายๆที่เป็นกล่องขายทุกวันนี้ หลายๆคนเขาก็เอาอีกกล่อง Primaris Lieutenant เนี่ย ไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปแบบ ไปซื้อ มา modify อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันมีอาวุธหลายๆอย่างที่มันสามารถเอาไปเป็นไททัสได้อย่างเช่นรูปในตัวเนี้ยแล้วก็ถามว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวรูปแบบอย่างเงี้ยไอ้ Primaris Lieutenant เนี่ยณปัจจุบันเนี้ยวันที่ผมอัดนะในวันมิถุนาเนี่ยหาได้จากที่ไหนมั่งในส่วนของกล่องมันผมไปหารูปมาให้ดูละในเว็บ Warhammer มันจะมีกล่องที่เป็นตัวถือดาบเลยนะครับซึ่งคุณดูอาวุธคุณจะเห็นแค่ดาบกับปืนพกนะมีแค่นี้นะตัวนี้มีแค่นี้แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็คือกล่องที่เป็น power fist และถือ plasma นะครับ ตัวนี้คุณจะเห็นว่ามันมีในส่วนของpower weapon plasma power fist heavy bolter ขออภัย heavy bolter pistol bolter นะครับ แล้วก็มีโอ้โหเรียกว่ามีมาเต็มอะของแต่งเต็มมากๆนะครับอันเนี้ยเป็น2ตัวที่หาซื้อได้หน้ากล่องมันจะเป็น character แยกมาเลยหน้ากล่องจะเป็นอันนี้2ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันนะครับคือมันแค่ตัวหนึ่งบอกว่าเป็น with power sword แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็มี power sword ให้เช่นกันแล้วก็อีกอันหนึ่งที่หาได้อันนี้ก็ณปัจจุบันยังหาได้อยู่ในกล่อง Kill Team ในกล่อง Kill Team จะตัวเหมือนตัวนี้เลยทุกอย่างจะเหมือนตัวนี้เลยนะครับก็ใครมีกล่อง Kill Team ก็เอาตัวนั้นนะมาเล่นได้เช่นกันนี่วิธีการหาก่อนเนาะ ตัวมันนะครับ move 6 นิ้ว toughness 4นะครับ save 3 wound 4เอาจริงๆ move toughness save เนี่ยก็เป็นไปตาม Marine ทั่วไปนะครับ แต่ว่า wound จะเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ ปกติ wound ของตัว Primaris Space Marine ทั่วไปจะ 2 อันนี้เป็น 4 Leader 6 OC 1 ครับ ก็ไอตรงนี้ก็ค่าปกติของ Marine ทั่วไปที่ไม่ใช่ Battle Line นะครับ แล้วก็มีความสามารถ call เป็น leader ได้ Faction Oath of Moment นะครับ แล้วก็มี 2 ความสามารถครับที่เป็นความสามารถจะบอกว่าดีดีโคตรๆก็ได้ <laughs> ถ้าพูดว่าดีโคตรๆก็ได้ ความสามารถแรกก่อนไอเมื่อไอ unit ตัวเนี้ยมันไป lead นะครับ ไป lead ให้กองไหนก็ตาม ranged weapon ของต้องบอกว่ามันไม่ใช่ range ด้วยมันบอกว่า weapon นะครับของ unit นั้นเนี่ย ทุกอาวุธจะมี lethal hit เออ ก็คือเอาง่ายๆครับ ไป lead อะไรอาวุธกองนั้นมี lethal hit หมดนะครับ lethal hit ดียังไง lethal hit เวลาคุณทอยเนี่ยไอ to hit เนี่ยเขาเรียกว่า to hit เนี่ยพวก BS WS อะไรพวกเนี้ย เวลาออก 6 มันถือว่าเป็น critical และมันจะข้าม wound ไปเลย ก็คือคุณทอยวัดแค่ครั้งเดียว มันจะข้าม wound ไปรอ save เลย ข้อดีคือเวลามันยิงอะไรที่ toughness สูงๆอ่ะ เพราะว่าถ้า toughness strength เท่ากับ toughness เราต้องทอยที่4บวกถูกป่ะ แต่ถ้าเราเมื่อไหร่ที่เรา strength น้อยกว่า toughness เราต้องทอยที่5บวกหรือ6บวก แต่ถ้าเรามี lethal hit อ่ะ มันจะข้ามไปเลยเว้ย พอมันข้ามไปเลยอ่ะ มันทำให้เกิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปทอยวัดตรงนั้นก็ได้ คุณสมมติเอาคุณเอาง่ายๆ คุณเอาตัวนี้ lead ใครก็ตาม lead กองไหนก็ตาม ไปตีรถถัง รถถัง toughness มันสูงอยู่แล้ว รถถัง toughness 10 toughness 12แต่ strength ปืนคุณ4อย่างเงี้ย ซึ่งคุณต้องทอย to wound ที่6บวก ถูกป่ะ ถ้า Oath of Moment ไว้อาจจะสมมติเป็น Marine อาจจะเหลือสัก5บวก มันก็ยังทอยยากอยู่ดี แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณ to hit คุณ to hit ปุ๊บทอยมา มันเป็นเลข6เลยอ่ะ คุณได้ lethal hit ก็คือข้ามไปเลย พอข้ามไปเลยเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ย คุณก็รอให้เขา save ได้เลยนะครับ รถถัง save 4บวก โดยการโดนยิงก็ไม่ตลกนะเว้ยพูดตรงๆ ทีนี้เนี่ย ไอ้ skill ตรงเนี้ย อย่างที่บอกคือมันแจกให้ทุกตัวในกองมัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายในทีนึง แล้วก็มี target ไอ้ตรง R มีอีกอันหนึ่งไอ้นะ target per priority ไอ้ตัวเนี้ยมันบอกว่า unit ทุกโมเดลทุกโมเดลที่อยู่ใน unit เนี้ย ก็คือถ้าอันนี้แปลผิดขออภัยนะต้องบอกไว้ก่อนออกตัวไว้ก่อนอาจจะเข้าใจผิดหรืออะไรก็ตาม ถ้าคือเอาง่ายๆมันบอกว่าโมเดลที่อยู่ในหน่วยของมันอะใน unit นี้ทุกทั้งหมดเนี่ยสามารถ fall back ก็คือถอยออกมา shoot และชาร์จได้ ก็เอาจริงๆครับ ก็ตามสภาพ Marine มันจะทำให้ค่อนข้างเล่นง่ายนิดนึงตรงที่ว่า ก็ติด engagement range เหรอ ก็ประกาศ fall back ถอยออกมาดิ แล้วก็ยิงใส่เข้าไป แล้วก็ประกาศชาร์จอัดกลับเข้าไปใหม่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้ได้ benefit อะไรหลาย ๆ อย่างในการภาวะในการต่อสู้ เพราะว่าเวลาเราอยู่ในสภาวะ engagement range น่ะเราไม่สามารถใช้ปืนใหญ่ได้ เราไม่สามารถใช้ปืนหลักต้องพูดว่าปืนหลักแล้วกัน ปืนหลักได้เราต้องใช้ปืนพวก pistol มายิงแทน ซึ่งมันจะทำให้เราแบบยิงอาวุธ สมรรถนะอาวุธเราแย่ลง แต่ถ้าเราถอยมาก่อนปุ๊บแล้วเรายิงแล้วเราประกาศชาร์จอัดกลับเข้าไปใหม่เนี่ยแปลว่าคุณจะได้เรื่องของการยิงด้วยอาวุธหลัก แล้วคุณก็สามารถพุ่งใส่เข้าไปแล้วตีเขาก่อนได้ ไอ้ตรงเนี้ยมันเลยทำให้ตัวโมเดลหรือกองที่มันนำเนี่ย เข้าใจว่าน่าจะเล่นง่าย ทีนี้ขอมาดูที่โปรไฟล์ของอาวุธกันเลยนะครับ โปรไฟล์ของอาวุธบอกว่ามี ranged weapon นะ มี bolt pistol bolt pistol คือปืนพกธรรมดายิง 12 นิ้ว 1 ลูก to hit ที่ 2 บวก strength 4 AP 0 damage 1 ก็ทั่วไป ปืนนี้ปืนพกสามัญแล้วก็มี Heavy Bolt Pistol ยิงเป็น 18 นิ้วครับ1ลูก to hit ที่ 2 บวกครับ strength 4 AP -1 1 damage อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยตามภาษาปืนพกที่มันกระบอกใหญ่ขึ้นมา ต่อไปเป็นอาวุธหลักครับ เป็น Master Craft Bolt Rifle Master Craft เนี่ยส่วนใหญ่อาวุธที่เขียนว่า Master Craft จะเป็นอาวุธที่เป็นปืนแหละแต่รูปแบบมันก็จะไม่แน่นอน เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าเป็นเฉพาะตัว อันนี้เป็นปืนที่ยิงไกลที่สุดของมันและ 24 นิ้วครับ ยิง 2 นัด to hit ที่ 2 บวก strength 4 นะครับ AP -1 แล้วก็ลูกหนึ่ง2 damage เอาจริงๆ ไอ้ปืนนี่แรงนะ ถ้ายิงโดน Marine คนหนึ่งจังๆ เนี่ย Marine มัน save 3บวกกลายเป็น 4 บวก ถูกว่าถ้าไม่ได้มี benefit อะไร แล้วก็ลูกหนึ่ง2 damage เนี่ยลูกหนึ่งอ่ะตายตัวหนึ่งได้สบายๆเลย มีปืนพกอีกอันหนึ่งครับ เป็น Neo Valkyrie Pistol มี Devastating Wound ครับผม แล้วก็มีเป็น Pistol มันปืนพกกันเนาะยิง 12 นิ้ว 1 ลูก 2 บวกครับ strength 5 อันนี้ก็จะเป็นปืนที่ยิงดีกับ Marine ขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าทอย 6 ก็ถือว่า critical เลย ไม่มีค่าเจาะเกราะครับ แล้วก็ลูกละ2 damage นะครับ อันนี้เป็นลุ้นเอา แล้วก็มีอีกอันนึง หลายๆคนอาจจะชอบใช้อันนี้เพราะว่า strength มันแรง แต่ส่วนตัวรู้สึกว่ามันก็ใช้ได้แหละ Bolt Pistol นะครับ มันมี ขออภัยไม่ใช่ Plasma Pistol พูดผิด Plasma Pistol มันจะมี 2 แบบยิงแบบ standard หรือ supercharge อันนี้ก็คือตามสไตล์พลาสมาเลย คล้ายๆกัน standard ก่อนยิง 12 นิ้ว 1 ลูก 2 บวก strength 7 AP -2 1 damage ครับ อันนี้ก็เอา strength มาข่ม พูดตรงๆก็เอา strength มาข่ม strength 7 นี่ก็ยิงหลาย ๆ ตัวที่ตัวใหญ่กว่าคนทั่วไปเข้า แล้วก็ Plasma Pistol ที่เป็นแบบ supercharge ก็จะยิง 1 ลูก 2 บวก strength 8 AP -3 ก็คือลบกันแบบบางตัวถ้า save 4บวกก็คือเข้าไปเลยแหละเอาง่ายๆ หรือว่า save 3บวกเป็น Marine ด้วยกัน save 3บวก save อยู่ที่ 6 บวกนะ เพราะ AP มันลบ3นะไม่ได้มี benefit cover ยิง 1 ลูกเข้า2 damage ตายเลย แต่ข้อเสียของ Plasma Pistol คือมันต้องทอยมันต้อง test hazardous นะครับไอเวลายิงไปเนี่ย คุณต้องทอยถ้าออก 1 มันจะระเบิด ปืนมันจะระเบิด มันจะโดน3 mortal wound 3 mortal wound ใส่ตัวเองแปลว่าคุณเหลือ wound เดียวมันก็ค่อนข้างหนักคออยู่นะ แล้วก็ melee weapon ครับ ตัวของ ranged ตัวของ melee weapon เองเนี่ย จะมี 3 แบบมี Close Combat Weapon ก่อนตี 5 ครั้ง to hit ที่ 2 บวก strength 4 AP 0 1 damage ก็ส้นตีนเพียวๆนี่แหละ แล้วก็มี Master Craft Power Weapon นะครับ ตี 5 ครั้ง to hit ที่ 2 บวก strength 5 นี่ strength ดีขึ้นมาหน่อย AP -2 เลยนะ AP แรงมากครับ แล้วก็ลูกละ2 damage เป็นถือว่าเป็น 1 ในตัวเลือกของอาวุธที่ดี แล้วก็อีกอันนึง อันนี้เป็นตัวที่ strength แรงมากๆสำหรับคนที่เอาไปต่อยตัวกลางๆ ยังพอไหวนะครับ คือ Power Fist นะครับ Power Fist ตี 4 ครั้งครับ to hit ที่ 2 บวก strength 8 AP -2 2 damage คือถ้าถามว่าระหว่าง Master Craft Power Weapon กับ Power Fist คุณใช้ไหนดี หลายๆคนเขาก็จะจิ้มไปว่าใส่ Power Fist ไปเลย หมดเรื่อง เพราะว่าจริงๆ มันไม่ได้เหมือนในเกม Space Marine 2 ที่ดาบมันมีระยะการโจมตียาวกว่าตัวของหมัด หมัดมันจะต่อยสั้นกว่าถูกป่ะ แต่เนี้ยคือเวลาถ้าคุณเล่นเป็นโมเดลอ่ะ มันจะระยะการต่อสู้มันจะเท่ากัน ก็คือเอาง่ายๆมันก็ต้องติด engagement range เหมือนกัน มันไม่ได้มีข้อเสียตรงนั้น ทีเนี้ยที่เขาบอกเป็น power fist เพราะ strength มันสูงกว่า เวลาคุณไปเจอพวกทับ5ทับ6ทับ7อย่างเงี้ย toughness สูงๆอย่างเงี้ย ไอตัวเนี้ยมันยังทอยได้ แต่ว่าพอถ้าคุณถ่ายไม Mastercraft Power Weapon อย่างเงี้ย ถ้าคุณแค่แบบเจอตัวที่ทับ6หรือทับ5ด้วยกัน มันก็ทอย4บวก5บวกแล้ว มันทอยยากนิดนึง แต่ว่าค่าที่มันให้คือ AP -2 กับ2 damage มันพอๆกัน แล้วก็จำนวนลูก 4 กับ 5 ลูก มันก็มากกว่ากันไม่เท่าไหร่ ต้องพูดอย่างนี้กันมากกว่ากันไม่เท่าไหร่นะครับ มันก็เลยแบบหลายๆคนก็บอก Power Fist ไปเลย มันง่ายกว่า มันดีกว่า Power Weapon แต่เข้าใจ Power Weapon มันเท่กว่าครับ ถือดาบยังไงก็ดูออกมากกว่ากำปั้นดุนๆ ถูกปะเออต่อให้กำปั้นมันจะดูใหญ่ขึ้นมาแบบเป็นมือเฮลบอยก็จริงอะนะเออทีนี้ตัวของอันเนี้ยมันจะเป็นตัวของเอาอันนี้ก่อน war gear หลักของมันก่อน war gear หลักมันบอกว่าจะมี Bolt Pistol ก็คือกระบอกนี้ Bolt Pistol คือกระบอกบนสุด แล้วก็ Master Craft Bolt Rifle แล้วก็ Close Combat Weapon ก็คือ 1 แล้วก็ choice ที่ 3 แล้วก็ choice ที่ 1 ของ Melee Weapon ทีเนี้ยมันบอกว่าเมื่อโมเดลเนี้ยถือ Master Craft Bolt Rifle สามารถใส่ข้างล่างได้หนึ่งอย่าง ก็คือสามารถเปลี่ยนไอตัวสามารถเปลี่ยนเอาโมเดลนี้ can be สามารถเปลี่ยนออสไอ Mastercraft Bolt Rifle สามารถเปลี่ยนได้หนึ่งอย่างเป็นพลาสมาเป็น Power Fist หรือว่าเป็นตัวของ Mastercraft Bolt Rai Mastercraft Power Weapon เออได้ ซึ่งคุณจะใส่อะไรคุณก็ต้องไปดูเอง แล้วก็บอกว่าปืนพกเนี่ยถ้าเราใส่ Bolt Pistol Mastercraft Bolt Rifle และ Close Combat เนี่ย เราสามารถใส่เป็น1 Neo Warkite 1 Mastercraft Power Weapon แล้วก็1 Storm Shield ได้จริงๆ มันจะมี Storm Shield อีกอันนะ แต่ว่าในโมเดลไม่เห็นมีตัวไหนติด Storm Shield ให้กูเลยนะครับ ซึ่งมันต้องเห็นนะ มันต้องเป็นโล่ Storm Shield จะเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่เป็นโมเดลพิเศษของตัว Lieutenant ซึ่งคุณต้องไปเหมือนเป็นตัว Direct มั้งคุณต้องไป Direct เองมันจะเป็นพลาสมาที่ถือตัวของ Storm Shield แล้วติดไอตัวของ Power Weapon มานะครับ คือเอาง่ายๆ อันเนี้ยมันจะเป็นพิเศษของมันเลยไอหัวข้อไอ choice ตรงเนี้ยไอ choice เลือกของ Neo Warkite Neo Volkite Pistol 1 Plasma แล้วก็1 Storm Shield เนี่ย อันเนี้ยปกติ คือเอาง่ายๆ เปลี่ยนจากโปรไฟล์นี้เป็นโปรไฟล์นี้ไปเลยนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นตัวพิเศษที่ต้อง direct เอา เราเลยไม่ได้บอกว่ามันหาได้ง่ายๆ เราเลยไม่ได้ใส่มา แล้วก็บอกว่า Bolt Pistol สามารถเปลี่ยนเป็น Heavy Bolt Pistol ได้ ก็คือแค่เปลี่ยนเฉยๆเลย แล้วก็บอกว่าตัวของ Close Combat Weapon เนี่ย สามารถใส่เป็น Mastercraft หรือว่า Power Fist ได้ เออ คือแม่งเยอะมากเว้ย อันแรกอ่ะ มันให้เปลี่ยนได้ใช่ไหมพอมันเปลี่ยนได้จริง ๆ เนี่ย ส่วนตัวมันบอกว่ามันก็ยังไออันที่ใส่ bolt rifle ได้ มันสามารถเลือกเพิ่มได้อีกหนึ่งอย่าง จะเลือกเป็นพัสส่วนตัวจะเลือกเป็นพลาสมา มันจะได้ติด bolt rifle และติดพลาสมาไว้ในตัว แล้วก็พอมันพลาสมามันจะไปทับกับปืนรอง พอมันไปทับกับปืนรอง เราต้องถอดปืนรองทิ้ง ซึ่งมันจะทำให้โปรไฟล์เนี้ยใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เราเปลี่ยน Close Combat ให้เป็น Power Fist อย่างนี้ เออ ก็ส่วนตัวที่เล่นก็คือจะเป็น Mastercraft Bolt Rifle ผสมกับ Plasma Pistol ที่เป็นปืนพก เพราะมันบอกว่าใส่ตามได้หนึ่งอย่าง แล้วก็ลากมาด้วยตัวของเอา Close Combat เปลี่ยนเป็น Power Fist อย่างนี้นะครับ คือไอ้ตรงนี้กับอันเนี้ยมันทับกัน ถ้าคุณอยากให้ชัวร์คุณไปดูในแอป แล้วคุณลองกดเอาว่ามันถูกมันติ๊กถูกให้คุณเมื่อไหร่อ่ะแปลว่าคุณใส่อาวุธมันถูกแล้วนะครับ คืออาวุธมันค่อนข้างยุ่งยากระดับหนึ่งเลยถ้าพูดตรงๆว่าอาวุธมันยุ่งยากระดับหนึ่งทีนี้อะไรที่มัน lead ได้ แต่ต้องขออภัยนะ ถ้า War Gear Option ผมพูดผิดตรงไหนต้องขออภัยนะ เพราะว่าแม่งบางทีแม่งก็ดูแล้วก็งงตัวเองเหมือนกันนะครับ ทีนี้มัน lead ใครได้ มันสามารถ lead ตัวของ Assault Intercessor ได้ Assault คือกองถือปืนพกกับถือไอ Chainsword วิ่งเข้าใส่นั่นแหละ Bladeguard Veteran Squad นะครับ Hellbuster Squad Infernus Squad พลปืนไฟ Intercessor Squad Stainguard Veteran Squad ทั้งหมดเนี่ย ถ้าคุณอยากให้มันดีๆ จริงๆ เล่นดีๆ จริงๆ และตัวมันให้ Lethal Hit ถูกไหมให้ Lethal Hit ถ้าคุณไป lead Assault Intercessor Squad คุณต้องเอามันไปจูบกับฝั่งตรงข้าม แต่มันก็ดีไหมมันก็ดีเข้าไปยิงก่อนชาร์จชาร์จเสร็จปุ๊บอ่ะตีกันไปตีกันมา turn หน้า ถอยมาเพราะมัน fall back แล้วมันยิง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 แล้วก็ชาร์จกลับเข้าไปได้ Assault Intercessor Squad จะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ก็ไม่ได้แย่ ก็พอโอเค แต่ปืนมันน้อยมันทำให้ Lethal Hit ไม่ได้หลักๆ Lethal Hit skill จะตกไปอยู่ที่อาวุธระยะพวกอาวุธพวก melee ซะมากกว่า แต่ก็มันเหมือนเอาไปตีตัวใหญ่กว่ามากๆอะนะ Bladeguard Veteran Squad Bladeguard ข้อเสียคือมันต้อง lead 6คน มันต้อง lead 6คนถึงจะคุ้ม และ Bladeguard ก็ปืนว่าพอๆกับ Assault Intercessor Squad แหละ แต่ทีเนี้ยตัวของ Bladeguard เอง มัน คือตัวมันมีตัวที่มัน lead ได้ดีกว่านี้ต้องพูดอย่างนี้แล้วกัน มันต้องเข้าจุดเร็วมากๆ มันต้องเข้าประชิดเร็วมากๆ ซึ่งเอาคุณเอา Calgar lead Bladeguard ยังรู้สึกมันกว่าเลย คุณเอาตัวนี้ไป lead Bladeguard ไม่ได้มันอะไรงั้น Hellblaster พอมี Lethal Hit Hellblaster ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะปืน plasma strength สูงจะจัดอยู่แล้ว ถ้าคุณไปยิงกับคนธรรมดาปืน plasma strength สูงจัดอยู่แล้ว คือมันก็เลยดูแบบ มึง strength มึงก็สูงอยู่แล้วอ่ะ มึงจะแบบไปสมมุติอ่ะ เปรียบเทียบง่ายๆ อย่างเป็นปืน bolt rifle มัน strength 4คุณยิงรถถังที่ strength 12มันต้องทอย6บวก แต่คุณเอา Hellblaster ที่ยิงไม่ต้อง supercharge ก็ได้ คุณเอาแค่ยิงแบบธรรมดา standard อะ strength มัน7คุณยิงรถถังมันอยู่ที่5บวก ถ้าคุณโอดไว้มันเหลือ4บวกถูกป่ะ ถ้าคุณไม่ได้เล่นบ้านเฉพาะอะไรพวก Blood Angel อะไรพวกเนี้ยมันก็จะเหลือ4บวก มันยังพอไหว แต่กลับกันไอ้พวกปืน4บวกอ่ะมันยิง toughness 12อ่ะมันต้องทอยที่6บวกเหลือ5บวกมันยิงยาก ซึ่งนั่นแหละ Hellblaster เลยก็ไม่ต้องใช้ lead ครับ ไม่ต้องใช้ตัวนี้ lead ไปไม่ได้มีผล Hellblaster มันฝ่ายยิงสนับสนุนจะจัดอยู่แล้ว Infernus Squad ครับ ตัวมันมี skill ในส่วนของไอ Torres อยู่แล้ว มันยิงแบบไม่ต้องทอย to hit อยู่แล้วอ่ะ ซึ่งคุณเอามา lead ทำไมให้มันมี lethal hit มันไม่ได้มีประโยชน์ อ่ะ Intercessor Squad ครับ กับ Staingard Veteran Squad สองอันนี้มันน่าจะเป็นเหลือตัวเลือกท้ายๆ ที่อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดี แต่เรามาพูดถึงตัวของ Staingard ก่อนทำไมเขาไม่ค่อยใช้จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยเขาไป lead Intercessor กัน Staingard Veteran Squad เนี่ยที่เขาไม่ค่อยใช้เพราะว่ากระสุนของ Staingard อ่ะมันเป็น Devastating Wound ซึ่งมันต้องไปทอย to wound แล้วออก 6 มันถึงจะติด cri พอมันจะติด cri ที่ทอย to wound ออก 6 ใช่ไหม Lethal Hit มันจับข้าม to wound เว้ยพอมันจับข้าม to wound เสร็จปุ๊บ มันทำให้ มันยิงเจ้าคีอ่ะกูจะเอาเข้าเลยอ่ะมันทำไม่ได้มันทำไม่ได้ มันก็เลยแบบว่ามันเลยดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในการไป lead Staingard Veteran Squad นะครับนั้นสุดท้ายก็จะจิ้มมาที่ตัวนี้ก็คือ Intercessor Squad นะครับ Primaris Intercessor นั่นแหละ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็น Intercessor Squad เพราะว่าณปัจจุบันไม่รู้คลิปไหนลงก่อนแหละ ตัว Intercessor เนี่ย มันเวลายิงเนี่ย ถ้ายิงเป้าเดียวกันหมดเนี่ย ปืนมันยิงตัวละ2ลูก มัน lead มันใส่10ตัวอยู่แล้วแหละ ถ้าจะ lead เอาคุ้มมันต้องใส่10ตัว ปกติมันยิง20นัดนะครับ เพราะมันยิงตัวละ2ลูก แต่ถ้ามันทุกอาวุธอะยิงเป้าเดียวกันทั้งหมดไม่มีการแยกอาวุธอะมันจะเพิ่ม attack ให้อีก2ลูก แปลว่าคุณยิงเป้าเดียวกันหมด จาก20ลูกจะกลายเป็น40ลูก พอเป็น40ลูกปุ๊บ ถ้าเป้านั้นคุณโดนโอดไว้อะแล้วคุณให้ Primaris Lieutenant อะ lead กลายเป็นว่าคุณจะทอย พอทอยปุ๊บ มันจะ ทูมันจะติดcritical ง่ายกว่า พอมันถึงต่อให้ไม่ติด critical อ่ะ คุณเอาลูกพวกนั้นอ่ะไป reroll ด้วย Oath of Omen ให้หมดอ่ะที่มันติด critical อ่ะเวลาคุณไปยิงเป้ารถถังอะไรเงี้ย โอกาสเข้าแม่งสูงมากๆ แม่งสูงมาก40ลูกอ่ะ ยังไงก็สูงครับ ต่อให้ไม่คีมันก็ยังเยอะ เออพอมันก็ยังเยอะเสร็จปุ๊บสุดไอ้ลูกว่าถ้าจำไม่ผิด Assault Intercessor ปืนมันจะ AP -1ต่อลูกละ1 damage อะแต่ AP -1คุณยิงระดมระดมเข้าไปอะ40ลูกอะคุณเข้าสัก4-5ลูกได้อะ หมายถึงว่าเข้า damage สัก4-5ลูกนะ ก็ดีมากแล้วครับ เพราะว่าคนธรรมดายิงรถถัง เออ มันไม่ต้องไปข้ามมันข้าม wound ไปหลายลูก ทีเนี้ยมันมีอีก trick หนึ่งที่ส่วนตัวก็ใช้อยู่ แต่มันก็เปลืองแต้มอะนะ เพราะว่า Assault Intercessor ถ้าจำไม่ผิดกองหนึ่งมันจะ 80 หรือว่า 90 แต้มนี่แหละ 5 ตัวประมาณนั้น กองเต็มกองมันยังไม่ถึง 200 แต้มเลย ตัวเนี้ยมันประมาณ 6-70 แต้มประมาณนี้ เขาจะใส่ Enchantment ซึ่งมันก็เพิ่งโดนลดมาใน Data Sheet ไอช่วงต้นปีด้วย ไอตัวของไอถ้าเราเล่นบ้านของ Guardian Task Force อะมันจะมีตัวของ Enchantment อันหนึ่งในบ้านที่ว่าชื่อว่า Fire Discipline มั้งถ้าจำผิดขออภัย มันจะทำให้อาวุธทุกอันมี sustain hit หมด ใช่ครับ เวลามันมี sustain hit ปุ๊บ เวลาสมมติคุณยิงไป 40 ลูก คุณทอยออก 6 มันจะมีลูกที่ข้ามไป to wound เลย และมันก็จะได้ลูกเพิ่ม มันจะงอกลูกเพิ่มตามลูกที่ข้ามไป to wound เว้ย มันจะงอกลูกข้ามลูก ถ้าคุณยิงเป้าที่โอดอ่ะ มันจะงอกลูกเพิ่ม และคุณก็ ถ้าออก6นะ มันจะข้าม to wound แล้วก็จะงอกลูกเพิ่มให้ไป to wound อีกชุดหนึ่ง แล้วก็คุณก็สามารถเอาลูกที่มันไม่ข้ามมาทอยเล่นใหม่ให้มันสมมติมันติด6ขึ้นมาอีกอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนั้น คุณจะได้ลูกเพิ่ม แล้วก็คุณจะได้ข้าม to wound ในหลาย ๆ ลูก แต่เวลาใช้แนะนำให้คุณนับดีๆ มันจำยากเหี้ยๆในระดับหนึ่ง ซึ่งคุณต้องนับดีมากๆนะครับ คุณต้องมีสมาธิกับการนับลูกมากๆว่าเออเนี่ยอันนี้เต๋า อันนี้เต๋าที่ข้าม อันนี้เต๋าที่ได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คุณต้องนับดีๆนะครับ ซึ่ง สุดท้ายเนี่ยตัว Lieutenant เองมันก็มาจิ้มว่า Intercessor Squad ใน patch ณปัจจุบันวันที่อัดมันคือ 6 มิถุนาใน patch วันที่ 6 มิถุนา Intercessor Squad มัน lead ด้วย Primaris Lieutenant ดีที่สุด แล้วก็สำหรับส่วนตัวแค่ ถ้าเอาจริงๆอ่ะสำหรับส่วนตัวแอตโตนะแอตโตมองว่า มัดตัวของ Primaris Lieutenant ใส่อาวุธที่เป็น Mastercraft Bolt Rifle อ่ะเปลี่ยนปืนพกเป็นพลาสมาแล้วก็ใส่ตัวของ Mastercraft อ่ะขออภัยอะไรตัวของ Power Fist เองคุ้มที่สุด ก็คือ Power Fist ถือปืนยาว แล้วก็มีปืนพกเสียบอยู่ในซองเอวแค่นั้นเอง และถามว่าในบรรดาทุกตัวครับ ตัวไหนคุ้มที่สุด มันอย่างที่เราพูดไปว่ามันจะมีทั้งหมดประมาณ4 3ซะ4ตัวที่หาง่ายๆ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวที่หายาก มันจะมีกล่องที่เป็นกล่องตัวทูดาบ มีกล่องตัวที่ถือพลาสมากับหมัด มีในกล่อง Kill Team ที่หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว Storm Shield ที่เป็น Direct Online ตัวที่สมควรที่จะซื้อที่สุดคือตัวนี้ อ้าวแล้วพี่ผมซื้ออย่างนี้ผมซื้อ QT ไม่ดีกว่าเหรอ ก็ได้ครับ แต่คุณจะได้เป็นแค่โปรไฟล์นี้ คุณจะไม่มีของแต่ง อันเนี้ยเราซื้อเอาของแต่งครับ เราซื้อเอาของแต่ง เพราะมันจะได้ไอ้นี่ bolt ไอ้ Mastercraft Bolt Rifle มา ไอ้ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยราคาเกือบเกือบเท่ากันเลยนะไอ้สองตัวเนี้ยราคาเกือบเกือบเท่ากันเลย แต่ถ้าแน่นอนครับใน Kill Team ถ้าคุณอยากได้แค่โปรไฟล์หรืออยากได้แค่ตัวมันที่ถือพลาสมามีหมัดเฉยๆอย่างเงี้ย แล้วก็อาวุธระยะประชิดไออาวุธใหญ่ไม่มี ต้องบอกว่าถือพลาสมาอย่างเงี้ย คุณไป เอาตัวใน Kill Team มาเล่นก็ได้ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าไหนๆก็จะใส่มาขนาดนี้แล้วอะ ใส่ไอตัวของที่มันมี bolt rifle มาด้วยมันใส่ได้นะครับ ก็คือลองกดในแอปแล้วมันใส่ได้ แล้วก็ตัวที่ถือ Storm Shield ถ้าคุณอยากได้โล่คุณต้องบังคับว่าซื้อตัวนั้นอย่างเดียว ที่มันจะมี Storm Shield Storm Shield มันจะให้ Invul Save 4นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบกันไปนะครับ ประมาณนี้ครับ รู้สึกคลิปนี้ยาวมากแล้ว ก็ด้วยความที่มันใช้ได้หลายอย่างอะนะ มันเลยเป็น character ทีไรมันเลยมีปัญหาว่ามันทำได้หลาย ๆ อย่างทุกทีเลยนะครับ ตัวมันมีปาระเบิดได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นขอเทคนิคัสอะไรก็ว่ากันไปครับผม ประมาณนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามานั่งฟังไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ